มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวนาน ไม่เจ็บ ไม่จน คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้รวย ขอให้รวย สาธุ
สาธุ
สวัสดี ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินทำบุญซื้อโลง ให้ศพที่ไร้ญาติขาดมิตร เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ให้กับตัวของท่านเอง ขอให้ท่านหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวนาน ไม่เจ็บ ไม่จน คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้รวย ขอให้รวย สาธุ สวัสดี ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินทำบุญซื้อโลงให้ศพ